บีอยู่แถวไหนครับ
นาเกลือค่ะ
บีนาเกลือนะครับ วันนี้จะมา ถ่ายทอดประสบการณ์กันนะครับ เกี่ยวกับพลังงานหลังความตายนะครับ เป็นเรื่องราวของตัวเองหรือว่าเรื่องของคนใกล้ตัวหรือว่าเรื่องของใครครับ
เออเป็นเรื่องของ ดาราที่บีฟังมาค่ะพี่เว้น
อืม อืม เป็นเรื่องของดารา
ก็เลยอยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเผื่อ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม ดีครับ เป็นเรื่องของดาราคนไหนเอ่ย
เป็นเรื่องของ แอนอาริชาค่ะ
แอนอลิชาก็คือแอนที่เคยอ่าเป็นอ่างี้เป็นเพื่อนสนิทของ
คุณโอ๊กอะค่ะ
อ่า คุณโอ๊คพานทองแท้ นะครับ
ค่ะแล้วก็อ้ำอธิชาที่เป็น
หลายคนนึกออกแล้ว อ้ำอธิชา
เพื่อนสนิท คุณเวทคุณเวฟเก่า
อ้ำอธิชา
ค่ะ
อืม ครับครับ
ที่ตอนนั้นที่เขามีข่าวว่าเขาแต่งงานกันที่เรื่องสึนามิไง
อ๋ออ๋อ อ้ำคือผู้หญิง ผู้หญิงคือแฟนเก่าเวฟ
ใช
เอ่ อ นะฮะจำได้แล้วจำได้แล้วนะครับ หลายคนนึกออกยังนะครับ ถ้านึกออกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปฟังเรื่องของ อ่าดาราที่บีเล่าให้ฟังนะครับ เชิญครับ
ก็คือแอนกับอ้ำเนี่ยเขาจะต้องไปถ่ายละคร เรื่องหนึ่งทางช่องสามนะคะเขาไป
อืม ครับ
ถ่ายทำกันที่ประเทศอินโดนีเซีย
อืม
และทีนี้ที่ไปเขาไปสถานที่ที่ถ่ายทำที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาเป็นแบบ museum เก่าอะค่ะคือเป็นพิพิธภัณฑ์เก่า
อืม อืมครับ
แต่ทีนี้เขามาเปิดเป็นโรงแรม
อืม
และทีนี้ทีมงาน เอ่อถ่ายทำอะก็ไปเช่าโรงแรม เอ่อไปเช่าที่เนี่ยถ่ายทำละคร
อืม ครับ
แล้วทีนี้อ้ำกับแอนอ่ะเขาก็เหมือนว่าผู้หญิงนะคะเขาก็เลยก็เลยนอนด้วยกันจับคู่นอนด้วยกันเขาใช้เวลาถ่ายทำที่นู่นอ่ะประมาณเดือนครึ่งอ่ะพี่เบนซ์เห็นเขาบอกนะ
อืม
แล้วทีนี้ ก็คือถ่ายทำกันไปประมาณได้สักสามวันละก็มีก็ยังไม่มีอะไร แต่พอแบบถ่ายไปเรื่อยๆก็ชักแบบ มีเหตุการณ์ที่แบบว่า คือในห้องนอนอ่ะแอนกับอ้ำอ่ะ
อืม
เขาจะเป็นแบบเตียงคู่ไงแล้วทีนี้ความเป็นผู้หญิงอ่ะคือแบบเออเอาเตียงมาชนกันดีกว่าจะได้นอนใกล้ๆกันอ่ะ
อืม ครับ
อืมแล้วทีนี้ พอถึงเวลานอน แอนกับอ้ำเขาก็นอนใช่ไหมคะเขาก็นอนหันหลังอ่ะพอคือแบบว่าเคลิ้มอยากจะหลับแล้วก็คือคุยคุยคุยกันเสร็จแล้วเขาก็อยากจะหลับแล้วเขาก็หันหลังชนกัน
อืม
แอนอ่ะเขาก็มีความรู้สึกว่าเตียงอ่ะทำไมมันเหมือนแบบมีใครเขย่าแบบแรงมากเลยอ่ะแต่เขาก็
อืม
มันเหนื่อยไงพี่เว้นเขาก็เลยหลับต่อ แล้วทีนี้ก็ยังก็ยังแบบมันก็ยังเขย่าต่ออีกอ่ะ
อืม
อืม แล้วทีนี้เขาเขาเขาก็ยังหลับต่ออีกแต่สักพัก
อืม
อ้ำอ่ะเขาก็รีบวิ่งออกไปข้างนอกแล้วเขาร้องไห้อ่ะเลยเขาร้องไห้แบบอืมแบบร้องไห้แบบมากๆเลยอ่ะร้องไห้จนแบบไม่เป็นผู้เป็นคนเลยอ่ะ
อืม อืมครับ
แอนก็ตกใจก็ออกไปดูอ้ำเป็นไรอ้ำเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้
อืม อืมอืม
อ้ำเขาก็ไม่พูดอะไรเลยอ่ะเขาเขาเขาก็ไม่พูดอะไรเลยจน แบบว่าต้องปลอบกันตั้งนานอ่ะจน เขาก็เลย ยอมพูดบอกว่ารู้ไหมอ้ำมาเจออะไรบอกว่าอ้ำมาเจอ นอนอยู่ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าลืมตามาครึ่งครึ่งตา ที่ที่มันสั่นๆอ่ะเตียงมันสั่นๆอ่ะ เห็นขา เด็กอ่ะ
อืม
มาขมาขย่มเตียงอ่ะเขาลืมตาแค่ครึ่งเดียวนะคะเขาเห็นเด็กขาเด็กเขย่าแล้วมีกระพรวนเต็มขาเลยอ่ะ
อืม โอ้
อืม และและและทีนี้ พอไอ้นี่เสร็จ อ้ำเขาก็ยังแบบว่ายังไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะเขาก็ยังลืมลืมลืมตาได้ครึ่งเดียวสักพักมีผู้หญิงอีกคนนึงอ่ะพี่
อืมครับ อืม
พี่เบนซ์มาแล้วก็
ครับ
คือแบบว่า อ้ำอ่ะเขาเขากลัวตั้งแต่เด็กแล้วเขาก็ร้องเขาก็พูดเอ่อสวดมนต์ว่านะโมนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเสร็จแล้วนี้มีเสียงผู้หญิงอ่ะเขาพูดว่านะโมเหรอนะโมเหรอ อย่างเงี้ย
อืมโอ้
เออก็ได้ยินเสียงนี้สิอ้าวเอ๊ะมันมันขาเด็กอะแต่ไม่กล้าลืมตามากแล้วก็แบบว่าแล้วค่อยๆลืมตาลืมตาแล้วก็เห็นหน้าผู้หญิงอะขาวจั๊วเลยมีแต่หน้า
เออ อืมอืม โอ้
เข้ามาใกล้ๆหน้าเขาแล้วเขาก็บอกนะโมเหรอนะโมเหรอ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อย่างเงี้ยจนแบบว่าเขาบอกว่ารู้สึกเหมือนแบบว่าเขากระดุกกระดิกไม่ได้ก็เหมือนแบบว่าเขาจะมานั่งทับอ้ำอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืมครับ
เขาก็เลยแล้วพอพออ้ำเขา แบบว่ารู้สึกตัวได้เขาก็เลยรีบวิ่งออกไปข้างนอกเลยอย่างเงี้ยน่ะ
โอ้
อืม
โอ้
แล้วทีนี้มันก็เรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นี้นะพี่เบน
อ๋อครับครับ
ก็คือทีมงานในนั้นน่ะเขาก็ยังเจออีกคือพี่ก้องปิยะอ่ะเขาเขาบอกเขาก็เจอแต่เขาไม่ได้เจอในห้องพักเขามาเจอตรงที่
อืม อืม
ที่ อืมเป็นศาลาตรงกลางสนาม ที่กองถ่ายทำเอาไว้ใช้สำหรับแบบว่าแขวนเสื้อผ้านักแสดงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมันมีที่พักในนั้นใช่ไหมคะเขาก็เลยว่าเออเดี๋ยวเอาเป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้าแขวนเสื้อผ้าเขาก็เอาเสื้อผ้าไปผมไปแขวนอะไร
อืม
ละเกะละกะเลยอ่ะ
อืมครับ
อืมแล้วพี่ก้องปิยะเขาบอกก็เห็นที่แบบบางทีอ่ะเข้าไปนั่งในนั้นตรงหางตาเขาก็จะเห็นเหมือนแบบผู้ชายอ่ะโพกหัว แล้วมีกริชกริชก็คือเหมือนมีดที่หยักๆอ่ะพี่เบน
อืม
ที่เอ่อที่ประเทศอินโดนีเซียที่เขาจะมีกันนะ
อืมครับ
คงทุกคนคงนึกออกนั่นแหละแล้วก็เหมือนแบบว่าเห็นหางตาเสร็จพอเห็นเขาเขาให้เห็นแค่นั้นน่ะแล้วเขาก็เหมือนจะกระโดดลงไปอย่างนั้นน่ะพี่ก้องก็รีบไปดูเอ๊ะก็ไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า
แต่เขาก็แต่เขาก็คิดในใจแล้วล่ะว่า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 มันต้องมีอะไร
อ่ อ
แล้วก็แอนเขาก็เจออย่างนี้ก็คือจะเจอเหมือนช็อตเดียวกันก็คือเห็นผู้ชายแล้วก็โดดลงไป
โอ้
อืมแล้วทีนี้ก็เลยถามถามคนแถวนั้นคนแถวนั้นก็บอกว่า
แหม่น่ากลัว อือฮึครับ
ตรงเนี้ยเป็นเหมือนแบบว่าที่เขาใช้ทำการแสดงดนตรี ของประเทศอินโดนีเซียที่เขาไว้รำไว้ร้องอะไรบีจำไม่ได้นะว่าเขาเรียกว่าอะไร
อืม อื มๆๆๆๆครับ
อืมก็คือแบบว่าเหมือนเราไปลบหลู่เขาว่าเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรตรงนั้นน่ะ
อืม อื ม
อืม
อืม
ก็คือแบบว่าเขาคงจะแบบว่า ดูไม่ดีมั้งคือแบบว่าเราไปทำวับวับแวมแวมอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบว่าไม่ให้ความเคารพเขา
อื ม
ก็คือแบบว่าคิดดูสิแอนกับอ้ามาเขาเจออย่างนั้นเสร็จนะเขาก็ยังต้องนอนที่นั่นอีกอะเพื่อที่จะได้ถ่ายทำให้มันเสร็จนะ
อืม อืม เออๆ
อืมแต่ทีนี้คือแบบว่าก็คือแบบว่าต้องต้อง
อืม
ต้องแบบว่าต้อง ทำพิธีเออเขาต้อง
อดทนน่าดูเลยนะ ต้องทำใจมากเลยเนาะ
อืมเขาต้องทนแบบว่าไงอะ
เออ
ไปแบบว่าทำพิธีขอขมาอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อื มๆๆๆครับ
แล้วมีอยู่อยู่อยู่อีกนักแสดงอีกคนหนึ่งบีจำชื่อเขาไม่ได้แล้ว
อืม
เป็นเป็นผู้ชายอ่ะ
อืม
อืมเขามีฉากหนึ่งก็คือแบบว่าฉากนั้นน่ะใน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 นักแสดงอะเขาจะต้องร้องไห้
อืมครับ
แล้วเขาก็จะต้องเป่าขลุ่ยขลุ่ยของอินโดนีเซียพี่เบน
อืม
อืมแล้วทีนี้เขาบอกนักแสดงเขาทำไม่ได้ ใช่ไหมเขาเป่าไม่เป็นน่ะ
อืม อืม
อืม แล้วทีนี้คือแบบว่าเขาก็เหมือนแบบว่า เขาและและนี่ผู้กำกับว่าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวแค่ทำแบบว่า ทำตามเพลงทำอารมณ์ทำอะไรแค่อย่างนั้นเดี๋ยวให้มันเป็นไปตามเพลงไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
อืมเขาบอกแต่ทีเนี้ยเขานักแสดงไงเขาก็บอกว่าเขาก็เลยพูดในใจเขาพูดลอยๆไปเขาก็บอกว่า เออผมอยาก เป่าขลุ่ยนี้ได้ ขอให้แบบว่ามีอะไรมาดลจิตดลใจให้ผมเป่าได้ด้วยเถอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดพูดพูดไปตอนเข้าฉาก
อืม ครับ
พอเข้าฉากเสร็จ ก็ก็คือเป็นบทบทที่เขาแม่เขาตายใช่ไหมในบทอะแม่เขาตายเสร็จทีนี้เขาก็เขาก็ต้องเป่าขลุ่ยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมๆๆในบท อืม อืม
เป่าคือแบบว่า แล้วเขาผู้กำกับเขาเขาก็บอก เขาก็สั่งให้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 เดินกล้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็เป่าเป่าแล้วมันเป่าเป็นเพลงอันนั้นที่คนอินโดนีเซียเล่นได้อะ
อ๋อ
แล้วคนอินโดนีเซียเขาก็มาถาม
เออๆ
ว่าเนี่ยเขาก็มาถามล่ามอะนะเขาก็ให้ล่ามมาถามบอกว่า
เออๆ
นักแสดงคนเนี้ย
เออ
ไปไปเรียนไปเรียนเป่าขลุ่ยอินโดนีเซียมาจากไหนเหรอ
โอ้โฮแหม่ขนลุกๆอืมๆ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วล่ามก็ถามผู้กำกับผู้กำกับก็ยัง แล้วก็คนในนั้นก็ทำหน้าเหลือลากันก็คือบอกก็ยังพูดพูดกันอยู่เลยอะว่าเป่าไม่เป็นนะ
เออ อืม
ก็คือแบบว่าเป่าไม่เป็นนะ
โอ้โฮขนลุกเลยครับตอนนี้
เออแล้ว เออแล้วคนในคนในนั้นอะที่มองที่จอมอนิเตอร์อะ
ครับ อาครับ
ก็เหมือนแบบว่า นักแสดงผู้ชายคนนั้นเหมือนก็ใส่อารมณ์มากเลยอะเหมือนแบบว่า
อืม
เหมือนแบบร้องไห้เหมือนแบบน้ำตาไหลเหมือนแบบ
อืม
เหมือนแสดง
เหมือนไม่ใช่ตัวเขาเลย
เออเหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอสั่งคัด
เออ
เขาชาสักเขาเขาเขาก็เริ่มลุกขึ้นมาละเขาบอกว่า
อ่าอ่าอ่า
เมื่อกี้ไม่ใช่ตัวผมไม่ใช่ตัวผมเขาก็พูดพูดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ร้องไห้ร้องไห้คือแบบว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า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 มันเป็นเพราะอะไรแต่เขาบอกว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวผมเมื่อกี้ไม่ใช่ตัว้ผม
โอ้ เออทำไมอ่ะ อืม โอ
อะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบว่า
อืมอืมอืม โอ้โหขนลุกฮะ
คนที่ไปถ่ายทำที่นู่นคือแบบเจอกันหลายเหตุการณ์และแต่ละเหตุการณ์มันก็น่ากลัวทั้งนั้นเลยนะพี่เบนว่าไหม
อืมอืมโอ้โหนี่เจอกันแทบทั้งกองถ่ายเลยนะ
เออ
นะครับเป็นนักแสดงคือปีที่จำชื่อไม่ได้ นะครับคือตอนแสดง
โอ้ผู้ชายเออ
พี่ผมเป่าไม่เป็นหรอก นะครับพอเป่าปุ๊บเหมือนแบบเอ๊ะ
เออ
คนอินโดนีเซียเนี่ยโอ้ยทำไมเป่าเก่งจังเลยอะเพลงเพลงเพลงของอินโดนีเซียด้วยใช่ไหม
เออใช่ ใช่
คือทั้งทั้งที่ผู้กำกับเนี่ยคือเป่าไปเถอะมั่วๆไป
เออเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะมาทำ
เออ เดี๋ยวก็ใส่เพลงที่หลัง
เออใช่
อืมโห
ให้ทำแค่อารมณ์แค่นั้นไม่ต้องเป่าอะไรอย่างนี้หรอก
อ๋อคือตอนนั้น เขาพอพอสั่งคัดเสร็จ ไม่ใช่ตัวเขา
ใช่
อ๋อ
แล้วเขาก็เดินมาแล้วเขาก็ร้องไห้ใหญ่เลยนะเขาบอกไม่ไม่ใช่ตัวผมไม่ใช่ตัวผมเหมือนเหมือนอะไรไม่รู้อะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ อืมคือ คือเขาคงเอ่อไงอ่ะเขาคงรู้ตัวบ้างนะว่า
ใช่
คือว่าแบบไม่มันไม่ใช่ตัวผมครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไม่ใช่เขาครึ่งหนึ่งเป็นเขานะ
อืมใช่ก็คงจะอย่างนั้นแหละ
เอออาจจะแบบนั้นนะครับแหมฟังแล้วขนลุกเลย เออนะฮะ
เป็นเป็นละครของช่องสามแบบคิดว่าเพื่อนๆน่าจะจำกันได้บ้างที่เป็นเหมือนแบบว่าเขาไปถ่ายทำที่อินโดนีเซียแต่บีจำชื่อเรื่องไม่ได้
อื ม แหม ละครพี่เบนก็ไม่ได้ดูซะด้วย
<laughs> อืมแต่ก็นานแล้วนะหลายปีแล้วนะละครเรื่องเนี้ย
นะครับ อืมโอ้โหฟังแล้วขนลุกโดนกันตั้งแต่แอน
อืม อ้ำ
แอนแอนอ้ำนี่คือโดน
ในห้องนอนแต่ก็ยังต้องทนนอนกันต่อจนถ่ายทำเสร็จหนึ่งเดือนครึ่งอ่ะ
โดนผีเด็ก โดนผีเด็กเอาเท้าขย่มว่าง่ายๆเลย
ใช่มาขย่มบนที่นอนอ่ะ
นะขย่มอืมแล้วก็
อืม
มองลืมตามาครึ่งหนึ่งครึ่งตาเนี่ย นะครับเห็น
อืม
เท้าขย่มใหญ่เลยขย่มเตียงใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่
อืมนะ
แล้วอ้ำอ้ำเขาก็กลัวแล้วใช่ไหมเขาก็ร้องเขาก็ท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคนเราแบบเริ่มความกลัวเห็นอย่างเงี้ยก็คิดว่าไม่ใช่แล้วแล้วพอแบบพอพูดแล้วก็มีเสียงผู้หญิงนะนะโมเหรอนะโมเหรอ
ครับ อืม เออเออ
อย่างเงี้ย
โอ้
เขาก็บอกว่าเอ๊ะเสียงผู้หญิงมาจากไหนอีกแล้วพอเขาลืมตามามีแต่หน้าผู้หญิงอ่ะ
ย โอ้
อ๋อ
โอ้โห
คิดดูสิเขาเจอแบบอืมช็อกมากๆเลยนะพี่เบนเนาะ
โอ้โหฟังแล้วแหมน่ากลัวมากเลยอะเรื่องเนี้ย คือไม่ใช่เมืองไทยด้วยอินโดนีเซีย
ใช
คือน่นโมตัสสะผีอินโดคนอินโดนีเซียก็ไม่เข้าใจเหมือนกันละมั้งใช่ไหมเพราะว่าเอ่อนับถือคนละศาสนาด้วยใช่ไหม
อืม เออ
อ่าแหม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไม
ขนลุกขนลุกเลย
อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันน่ากลัวหมดเลยเนาะ
อื ม
อืม
คงประมาณแบบนะโมฮิฮิฮิ
อะไร
อะไรแบบเนี้ยคงเอ้ยท่องอะไรอะอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
โอ้โหนะฮะก็เป็นเรื่องราวของดารานะครับมีมีพี่ก้องก็เจอเหมือนกันพี่ก้องปิยะ
ใช
นะค่รับเจอแบบเห็นแวบๆหางตาเหมือนคนกระโดดใส่กอง
ใช่หางตาส่วนมากที่ที่ที่เขาเจอตรงศาลาตรงกลางสนามที่กองถ่ายเอาเสื้อผ้าไปแขวนนะจะเห็นแค่หางตาคือแบบเขาจะไม่เห็นตรงๆอ่ะเห็นเห็นทุกคนบอกเลยจะให้เห็นแค่หางตาแล้วก็เหมือนแบบว่า
อ่าอ่า อืม อืม
ทำท่ากระโดดลงไปอย่างเงี้ยนะ อืมแค่นั้น จะเห็นอย่างเงี้ยช็อตเนี้ยซ้ำๆกันทุกคนเลยอ่ะ
อืม อืม
อืม
แหมน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับก็ดีเหมือนกันเนอะเออเสาหนึ่งเสาหนึ่งเสาไหนมีเรื่องราวดารามาเล่าก็ดีเหมือนกันนะ เออนะฮะก็หลอนดีเหมือนกันนะครับดารานี่เขาไปเดินทางไกลแล้วก็ไปเจอเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบนะสถานที่เก่าๆโบราณแบบเนี้ยที่เขาไปถ่ายทำกันเนี่ยนะครับก็น่าสนใจนะครับอ่ะบีวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะฮะยังมีเรื่องราวก็เก็บเกี่ยวเอาไว้แล้วก็มาเล่าให้ที่นี่ฟังที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ
อืม ใช่ ค่ะ แน่นอนเลย
อืมครับผมยังไงขอบคุณบีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ